สวัสดีจ้ามื้อนี้ก็อยู่กับช่องแก๊งค์หลอยสี channel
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 <laughs>
นะ
สวัสดีจ้า น้องรักจ้า
สวัสดีค่ะไม่สวัสดีครับกฤษณะพุ่งเสือครับผม
นี่มึงดูเสียงหล่อสวัสดีครับผมมุนเตอร์ลอยซี่ครับ
วิเจ
ได้
อย่าทำอย่างนั้นสิ
สวัสดีค่ะมุนเตอร์ลอยซี่ที่ที่ที่อื่นค่ะ
นี่แหละตัวจริงของพี่อ่ะ
เออใช่เออเออบักปอบ
<laughs> ไม่ต้องแอปแล้วไม่ต้องแอปแล้วพี่เขารู้กันทั่วประเทศแล้ว
อืม กูไม่แอบกูแตะมาตั้งนานแล้ว
แป๊บไว้
เขารู้กันทั่วประเทศแล้วเราไม่ต้องแอปแล้ว
เหรอ แหมมึงด้วยนะ
มื้อนี้เนาะจ้ะเฮาก็มีเมนู อะไรเนี่ย
จิ้งหรีดเอ้ยตั๊กแตนทอด
ตั๊กแตนโยงโยงใช่ไหม
ไม่ใช่ตั๊กแตนชนดานะ
อ้าว
อันนี้ตั๊กแตนทอด
อ๋อไม่ใช่ เออ ไม่ใช่ตั๊กแตนชลดาแน่นอน
อืม
หลายตัวด้วย
อืม
มาจ้ะพี่น้องตั๊กแตนทอดคลุกใส่รสดีเนาะจ้ะ
อืม
แจ่มกับตำบักหุ่งพี่น้อง
อืม
อาหารอีสานบ้านเฮาคือเก่าครับผม
แม่นจ้ะ มีแต่หากินเองเบิดทั้งนั้นเลยจ้ะ อันนี้ก็คือแบบเฮาไปไต่มาเนาะ
แม่น
อันนี้เฮาก็ไปไต่มา
ฮะเดี๋ยวใต้ใต้มะละกอนะ ก็คือไปหาจับเนี่ยในในทุ่งข้าวที่มันขึ้นอยู่แถวกอข้าวใช่ไหม
ก็ ไม่ไปไต่มันเป็นต้นไงก็ไปไต่ไต่เอาไงเออ
อืมสอยเอา
อืมนั่นแหละ
มันดีอ่ะ นะครับพี่น้อง แต่งผ้าขาวผ้าหนามมากินกัน
อือหือ
บรรยากาศอยู่ ข้างหลังก็ตะเวนค่อยๆจีตกดินนะครับ
แซ่บจ้ะพี่น้องแซ่บ
อืม
ตำบักหุ่งไหม
อยู่ข้างให้หน้าคือเก่าครับพี่น้อง <coughs> บรรยากาศดีๆ
อืม
ตะกแตนใหญ่ๆ
นี่ผักบุ้ง
อืม
อันนี้ตำมะฮุ่งนี่ผักบุ้ง
อือหือแซ่บอะ
อืม
อืม
ตั๊กแตนเนี่ยยามเกี่ยวข้าวก็หลายเด้
โอ้ย
อ๋อ
เต้นดอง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 เลยเด้
แม่น
เต้นตามรถเกี่ยวนี่อืม
ช่วงเกี่ยวเขาแล้วอ่ะโคตรร้ายอ่ะ
อืมมันมันแซ่บ
วัยรุ่นสินิยมมาไป ทอดแก้มเราดอก
พูดแล้ว เพิ่นเฮ็ดดุดีนี่นี่
<laughs> หืม
อืม
พวกแมงจีซ้อนพวกไอ้ที่มันทอดได้
นี่
จิ้งหรีดเนาะ
อืม
อ่าจิหลีดแมงจีซ้อนจิโปม
อืม
ทอดมันๆพี่น้อง อย่างมันตำบักหุ่งนี่เขาท่ามันเรือเลยพี่น้องเอ้ย
อืม เลือดให้สนิทอะ
เรือไททานิก
อืม
อืม อืม น้ำนะ
มาพี่น้องมามากินน้ำกัน
ครับแซ่บเหมือนกันครับผม
นี่พี่บุญเติม
อืม
นี่
โอ้ thank you หลายเด้ออืม
มันเกี่ยวอะไรเด้อ
ระวังมันบินหนีนะ
อ๋อห้ามบินพี่
พี่บุญเติมจะอ่า บอก เอฟ ซี ตอนไหนว่าพี่บุญเติมเป็นตุ๊ด
ช่างเหอะ
พี่จะแอปงานไปทำไมผมว่าแล้ว
อืมพี่พี่แอปตั้งนานแล้วแอปแต่เกิดนะ
ใช่ ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องแบบ
นะ
เป็นตัวของตัวเองนะครับ
โอ้ยโทษตายแล้วกิจพี่เพิ่งรู้ตัวเองเนี่ย อือหือ
พูดแล้วไม่ได้
อืมผักแก้ม
เอิ้นบักบัวเป็นบ่
ไส้บัว
พักแก้มบังเด้นี่
นี่
<laughs> เสียพี่น้องคำ คำโอโอ นี่ อาจจะดูมุมมามนิดหน่อยครับ อืม
ไส้บัวนี่ก็งุ่มเองเลยนี่
อืม
งงจากไหนเอ๊ะ
ฐานนี้แบบหาเองทุกอย่างเลยพี่บุญเติม
อืม อืม งมเองผักบุ้งก็ปลูกเองใช่ไหม
ใช่
ผู้ได้มาลองรถเลย
อืม
อาจจะมีเสียง ภาวะแทรกซ้อนแน่นอนนะครับ
อืม
อาจจะมีเสียงรถเสียงอะไรหลายอย่างครับผมมันอยู่ไกลทางนะครับพี่น้อง
ว้าว
โอ้แห่งเล่งขึ้นบ้านพี่น้อง
ได้ลองรถเนาะ
อืม
ไกลลานสร้าง
อืม
อืม
ถึงมึงใครรู้จักเฮียตั้มหำต่ง ตอนเขาเบิ้ลก็ด่าเขา
พี่น้อง
อืมเฮลิคอปเตอร์ใหญ่พี่บุญเติม
อืม
อืม
ปุ๊บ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 
มึงบอกเฮียตั้มเบาๆดิมั้ย
ปุ๊บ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 มีลูกด้วยอ้าปากอ้าปากปุ๊บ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 
อืม อ๋อ
อืม
มีลูกเดียว
อืมไม่รู้เก็บด้วยกู
อร่อยไหมพี่
แบบ
แซ่บเนาะ
อืม
โอ้ก็มีแต่ตัวใหญ่ๆพี่น้อง
อืม
บ้า
ขอทามันเลือพี่น้องเอ้ย ทอดตั๊กแตน ใส่กับตำบักหุ่งพี่น้อง จุดจวด
บ่ได้เอาปีกมันออกเนาะจ้ะพี่น้อง
อืม ยำเลยมันยังมันด้วยกัน
อืม ตัวกับตำบักหุ่งเดี๋ยวนี้
อืมนำเถอะพี่
อืม
อืม
เขาท่าเขาท่า
เฟิร์น มานี่มา
อะไร เฟิร์นก็มาเหรอ
มาเน่ะเดินเดินแต่พี่เรียกซ้อมเนี่ยไว้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่เรียกจริงเดี๋ยวเรียกจริงจะเรียกจริง
จริงเหรอ อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อ
อ่ะอันนี้แค่ซ้อมเอารักลองเรียกจริงๆนะ
ซ้อม ซ้อม
เฟิร์น
เอื่น
เฟิร์น เอิ่นยายดิ
เอื่นเอื่นเฟิร์นแล้วบ่ตีงดอกเจ้าต้องเอื่นยาย
เออ เออเอิ่นยายเหรอ
เอื่นยาย
เอิ่นที่เรา
ยาย ยายเอ้ย
ยังนั่งอยู่นี่
ผงไว้สักก่อนตามากันมานั่งกินน้ำข่อยสักก่อนนี่
อืม
มามายาย
อืม
แซ่บๆนี่ ตำบักฮ้องนี่
ตำบักฮวง
ตำบักหุ่ง
อืมบักปอบ
อืมแซ่บดีได้ยาย
เออ ตาเอิ่นแล้วยายก็ต้องมาที่บัดนี้
อืม อ่ะคำเดี๋ยวไปมีธุระ
อืม
เดี๋ยวมา
ไม่
อ่ะนั่งข้างอ้ายก็ได้มะ
นั่งได้ สวัสดีจ้าน้องเฟิร์นจ้ะอย่าไปอีกไหม
นั่งไปอีกเนี่ยตานี่ก็ได้
ครับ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 
อืม
ทางมันไข่
เมนูอย่างนี้
เมนูเฮลิคอปเตอร์ทอด
โอ
อื้ ม
อืม นี่สั่งตรงไปจากสนามสนามบินดอนเมืองเนี่ย
ทำไม
อืม
มีแต่ตัวใหญ่ๆเลย
อืม
อืม
พ่อแม่พี่น้อง
แซ่บบ่เฟิร์น
อืม
ใครก็เรียกเปียก
อะไร มาสร้างบ้านกัน
บอกแล้วมา
ไปไหนพี่
ดูกล้อง
อืม
อืม
หน่อยก็ได้อ่ะ
เดี๋ยวหยับเข้าไปนะ
อันนี้สายใหญ่ สายบัว
อืม ไม่รุนชอบเร่งเครื่องอะ
วัยรุ่นเมกาพี่ดาพอรู้ไหมใคร
จะมีใคร หำตรง เฮียตั้ม
นำทีมโดยหำตง
อืมทำทีมโดยเฮียตั้มหำตรง
แล้วก็
วัยกำลังซนนะนะ
อืม
แล้วก็มือมือขวาก็คือ
วาวาช็อกโกแลต
วาวา วาวาช็อกโกแลต
มือซ้ายคือดังปึ้ง
มือซ้ายคือดังปึ้ง มือขวากับมือซ้าย
มือมือมือ มือ มือ มือปริศนา
อือหือ
เผ็ดอะ
อร่อย
แล้วก็เตียนมามันแน่ อืม
ซิมันซัมพูอยู่ข้างๆนี่จังได้เยอะ
เผ็ดอะ
เอา
เออ
อืมพี่บุญเติมเลออยู่หลังกล้องเฉยเลยนะ
อย่าไปอ้วกอย่างนั้นดิพี่
เผ็ดตามมันคือเผ็ดเลย
ตุย คำใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย
เออนั่นแหละ
อืม
อืม
เบิดแซ่บกับตำบักหุ่งนี่แหละพี่น้อง อาหารอีสานบ้านเฮา
เบอร์แสบกับเฮลิคอปเตอร์นี่แหละพี่น้อง อืม เอาปีกมันออกมัน
อืม
ยุบเอายุบเอาพี่น้อง อืม
งามมาตัวเลย
ใช้กับตั๊กเตนทอดครับผม
อืม
อืม แซ่บครับพี่น้อง
ฮ่าเผ็ดอ่ะ
ลองหาไต่มากินมึงนะพี่น้องนะ มาทอด แก้มเราก็ดีเด้
แล้ว
ห่วงแต่แนวนั้น
อืม
ผู้บ่าวไทบ้านน่ะมันต้อง เกือบสร้างดาว ยกแรงมาเราเข้าเน็บถุง
นิสัยบ่ดี
หาล้อสีบ่ปะเนี่ย
อืมไต่หนูแล้วเนาะ
แม่นบ่
ไต่หนูไต่ปลาไปทันละ
วู้ย บอกแล้วจะงึดแท้
ยังใหญ่ เจ้าคือเงินวันหัวสิบุ่มเลย โอ้เจ้า
ใจเย็นเด้อเดี๋ยวสิมีมวยเดี๋ยวนี้
อืม
อืม
คันเฮ็ดแบบนั้นนะ คันหากินแบบนั้นนะมันยอดดักดม
โอ้ โอ้ย ข่อยนี่สายไต่ได้ใหญ่
อืม
อืม
ลองไปสังเกตเนาะค่ะคันป่าเขาไผมุนกะนั่นล่ะฝีมือพวกเขา
เป็นหยัง
ไปลักเนาะ
บ่ ว่าแต่ไปเฮ็ดอีหยังในป่าเขาโอ้ย
อืม
คนละตกอกตกใจเบิด อืม
มันมากพี่น้อง
มันบ่มันเบิ่งปาก
ถ้าเป็นข่อยลงดินแล้วพี่น้อง
มันมืดแม่นบ่บัดนี้
อือหือ
มันคอยลงดีแล้วก็ไปเก็บขึ้นคืน
อืม
มันก็สิสว่าง
จะไปเก็บทีละใหญ่
อือ
จะไปเก็บไม่ข่อยเบิ่งนะ หึเสียงปลาพี่น้องมัน มันแรงมาใส่เบ็ดได้เหรอ พี่บุญเติม ไปเล้าเบ็ดไปเลยนะเรา <laughs> เราต้องดูนะ
ฮะ
เราต้องดู
เราต้องดู
<laughs>
ตรงแรกมา หลังวงกินหรอ
อยู่ใส่ใหญ่
แต่ตั๊กแตนนี่ผู้หญิงก็ยังได้ไต่ให้กิน
ปาดปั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 ดสามสี่ห้าปัด
บอกเลยเถอะ
เจ้าอย่าว่าเจ้าไปไต่เด้
มาตื่นหา ตื่นบ่ายบ่ายสาม ตื่นถ่ายคลิปเทื่อเดียว
ช่วงนี้
ช่วงนี้ติดเหล้า
บ่บ่บ่ น่าจะก็เบิ่งภาพพจน์ข่อยดีๆ ข่อยไปซ้อมเพลงข่อยเป็นนักร้อง
อ้าว
มีคลิปตัว
ข่อยอยู่ข่อยก็ไปฝึกฝนของข่อยข่อยอยากเก่งเนาะ
อืม
คนมีความตั้งใจคนมีความฝัน
เบิ่งเอาโลดผู้ใดน่าเชื่อถือกว่ากันเนาะค่ะ
คนมีความฝัน มันต้องฝึกฝนเนี่ย
ฝันว่าได้กินเหล้าทุกๆมื้อ
อืมเฮ้ยบ่แม่น <laughs> กระดกอะ อืม
ขอเวลาเพิ่นเพิ่นเตรียมตัวแล้วอาบน้ำแล้วค่ะ
อืม
อาบน้ำเสร็จปุ๊บ พี่บุญเติม เราไปบ้านพี่เก่งกันไหม เสร็จปุ๊บ พี่เก่งมีเหล้าขาวสักขวดไหม อืม
ไม่ ใส่ลายป้ายสี
อืมค่ะ
ผู้ใหญ่หูกะ เก็บด้วยบุญเติม เผ็ด พอแล้วล่ะ
แห่งกินแห่งมันพี่น้องเอ้ย ถ้าเป็นตกดินมันมือตื้อๆหรอบ่นี่
เก็บขึ้นตัว มันเหมือนยังมองเห็นไหม
เห็นนิดนึง
เออ
แต่
เนาะ
ฮะมืดหน้ามืดแล้วเนี่ย
น้ำมือตามัว
โอ้ยมันมืดมันมืดตั้งนานเลยเนี่ย
อืมก็ถึงก็ถึงบอก
อืม เอาอีกจะข้ามคนพี่น้อง โอ้ยคำเดียวกับสิพ่อแล้วแหละ
ปลาปลาโลมาพี่บุญเติม
โอ้โห
ดูรูปปลาโลมาเลย บนท้องฟ้า
ไหนวะ
เป็นห่วงเป็นใย เป็นอะไรกับเขาก่อน
เป็นไรก่อน อ้าว เป็นไรกับพี่น้อง
โอ
ได้อะพี่น้อง้
<laughs>
เอาอิ่มแล้วพี่น้อง ถ้า
อืม
ยิงกิจนะก่อน
เนาะเผ็ดเลย ว่านี่อาจจะ เหมือนครึมแน่นอนพี่น้องนะเพราะว่า
เอาไว้เพื่อนเกี่ยมเรานะคะ
โอ้ยใหญ่อันนี้ มึงนี่พี่น้อง ว่าเจ้าข่อย
นั่งไกลกันบ่ได้หรอกพิษกันเลยดิ
อืม บ่ถือกันเลย
เอาพี่น้อง กสิกราบล่าแล้วได้บ่นี่
ครับผม
พนมมือขึ้น
อืม <laughs> บ่ได้
<laughs> ใจเย็นใจเย็น
เป็นอะ
เอา ถ้าว่าจะได้บ่สุภาพเนาะจ้ะกะ กราบขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี ไว้ณที่นี้ด้วยเนาะจ้ะ ถ้าผู้ใดมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แก๊งร้อยสี่ แล้วก็
อุ๊ย
แล้วก็อย่าลืมไปติดตามเพจใหม่ของแก๊งร้อยสี่นำเนาะจ้ะเพจเก่าเฮาโดนแบนการสร้างรายได้เนาะ
ครับผม ครับผมเป็นกำลังใจให้เลยครับผม
แบรนด์ที่แบบรังนกบ่อ๋อแบรนด์รังนก
แม่น
ตลกแล้วจะเบิ่งแกงสามสาดูแล้วเจ้านั่น อย่าปากย่าอย่าปาก
นั่นๆแล้วก็ไปเบิ่งนำกันเด้บัดนี้
<laughs>
เอาสำหรับมื้อนี้เฮาก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย
สวัสดีครับกินต่อก่อนพี่น้อง